สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการแปลงไฟล์นะครับ แปลงไฟล์ pdf ไปเป็นไฟล์ Word นะครับ แบบที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเสริมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ จะมีวิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ครับผมสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการแปลงไฟล์ pdf นะครับ ไปเป็นไฟล์ Word โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆเลย ใช้เพียงแค่ web browser แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างไฟล์ pdf ให้ดูนะครับ นี่ก็คือเป็นไฟล์ pdf ที่เราจะทำการแปลงนะครับ ตัวนี้ในแบบแรกนี้จะเป็นไฟล์ pdf ที่ไม่มีรูปภาพนะครับ ไม่มีรูปภาพแล้วก็ไม่มีตาราง มีเพียงข้อความแบบนี้นะครับ แล้วก็มีข้อความภาษาอังกฤษมีตัวสัญลักษณ์ต่างๆ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ นี่เป็น ไฟล์ pdf ที่มีรูปภาพนะครับ มีรูปภาพ มีการจัดรูปแบบ มีการใส่เลขหน้านะครับ เนี่ยนะครับ มีรูปภาพประกอบในนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทั้ง2รูปแบบว่า ถ้าเราแปลงเป็นไฟล์Microsoft Word แล้วเนี่ย ไฟล์ 2 ชนิดนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องแปลงไฟล์ตัว PDF ของเราเนี่ยให้เป็นรูปภาพซะก่อน วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ เรามาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า pdf to JPEG นะครับ ตัวนี้เลย ก็จะมีเว็บไซต์ในการแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้งาน เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเว็บไซต์นี้แล้วกันนะครับ เราก็เลือกไฟล์ PDF มาใส่ โอเคนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเสียเงินนะครับ แบบฟรีก็เลือกแบบนี้ไปเลย ทำการแปลงไฟล์ โอเคนะครับ ตอนนี้เราแปลงไฟล์เป็นรูปภาพเรียบร้อยแล้ว เราก็ดาวน์โหลดเลยครับ ทำการบันทึก จากนั้นก็เปิดไฟล์ตัวที่เราได้มานะครับ แล้วเราก็นำไฟล์ที่ได้ มาเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ซะก่อน โอเคครับ ตอนนี้ได้ไฟล์ PDF แล้วก็ทำการแปลงเป็นรูปภาพเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เราจะนำไฟล์ PDF ที่ได้ ไปบันทึกไว้ใน Google Drive เราก็มาที่ตัว Google Drive ของเรา อาจจะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อเก็บงานให้เป็นระเบียบ ก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ จากนั้นให้เราทำการ อัปโหลดรูปภาพนะครับที่เราทำการแปลงเมื่อกี้มาใส่ใน Google Drive ผมจะนำมาทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยก็คือตัวอย่างที่มีรูปภาพด้วยแล้วก็เป็นข้อความล้วนๆนะครับ อัปโหลดลงมา โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ รูปภาพนะครับมาบันทึกไว้ที่ Google Drive ของเรา วิธีการต่อไปนะครับให้เราเลือกที่ รูปภาพที่ต้องการแปลงจากนั้นทำการคลิกขวา เลือกคำสั่ง Open with แล้วก็ให้เปิดด้วย Google Doc นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ตัว Google Doc ก็ได้ทำการแปลงรูปภาพให้เป็นข้อความเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็นรูปภาพนะครับที่เราได้ทำการเปิด เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะพบ ข้อความนะครับที่ได้ทำการแปลง สังเกตดูนะครับ ข้อความที่ได้เนี่ย สระหรือว่าวรรณยุกต์ต่างๆไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับ เห็นไหมครับมาทุกอย่างเลย เราก็สามารถทำการคัดลอก เนี่ยนะครับคัดลอก แล้วก็นำไปเปิดที่ตัว Microsoft Word ได้เลยแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ทำการเปลี่ยนฟอนต์ เนี่ยนะครับสามารถนำมาใช้งานได้เลยโดยที่ ตัวสระอะไรไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างที่1เดี๋ยวเรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมกลับมาที่ตัว Google Drive จะมาดูตัวอย่างในรูปแบบที่มีตารางแบบนี้บ้างนะครับ ก็ทำการคลิกขวา Open with เหมือนเดิมครับเลือก Google Doc โอเคนะครับตอนนี้ นี่ก็คือรูปภาพนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเห็นไหมครับ นะครับข้อความไม่ผิดเพี้ยนเลย มาครบนะครับทั้งสระวรรณยุกต์นะครับมาครบเลยแต่ในกรณีที่เป็น รูปแบบนี้นะครับ ที่เป็นรูปภาพแบบแบ่งคอลัมน์แบบนี้ ทาง Google Doc นะครับไม่สามารถที่จะทำตามรูปแบบได้เป๊ะๆนะครับแต่ว่าเราสนใจเพียงแค่ข้อความถูกไหมครับเนี่ยนะครับข้อความเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยไม่ต้องพิมพ์ใหม่ให้เสียเวลาถูกไหมครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับกลับมาที่ตัว Google Drive ลองเลือกแบบไฟล์ที่มีรูปภาพบ้างนะครับ ก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ Open with Google Doc นี่ก็คือรูปภาพนะครับรูปภาพไฟล์ PDF ที่มีรูปภาพแทรกอยู่ด้วยจะเป็นยังไงเรามาดูครับ เห็นไหมครับ ทาง Google Doc ก็จะจับเฉพาะข้อความมาให้เราเลยนะครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้เราสามารถนำข้อความเหล่านี้นะครับไปใช้งานได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับรูปภาพจะไม่ปรากฏนะครับจะมาเฉพาะข้อความ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแปลงไฟล์ pdf นะครับ ไปเป็นไฟล์ Word แบบที่เราไม่ต้องไปหาโปรแกรมเสริมนะครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม หรือไม่ต้องไปซื้อโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ จะใช้งานได้ดีกับไฟล์ pdf ที่เป็นข้อความล้วนๆนะครับ ส่วนไฟล์ pdf ที่มีการจัดรูปแบบอยู่แล้ว มีการใส่เลขหน้า มีการใส่รูปภาพในไฟล์เอกสาร ก็จะมีความไม่สมบูรณ์บ้าง แต่เราก็ยังสามารถใช้งานตัวข้อความได้อยู่นะครับ ยังไงก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหาวิธีการแปลง pdf เป็น Word อยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ